ประเทศไทยกลับมาแล้ว นักท่องเที่ยวแห่ทะลักเข้าไทย 2 เดือนเฉียด 7 ล้านคน สร้างรายได้กว่า 3 แสนล้านบาท ด้านคอมเมนต์ชาวอาเซียนทึ่งและนานาชาติต่างชื่นชมไทยว่าไทยคือจุดหมายปลายทางระดับโลกที่นักท่องเที่ยวมาแล้วอยากมาอีก ยินดีด้วยกับดินแดนแห่งรอยยิ้ม และชาวยูเครนบางท่านบอก การมาเยือนประเทศไทยคือความฝันของฉันที่เป็นจริง ฉันรักประเทศไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ เมื่อล่าสุดมีรายงานข่าวจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุถึงสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วง 2 เดือนแรกของปี 2567 คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 มีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสม 6,387,598 คน เพิ่มขึ้น 50% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมกว่า 310,274 ล้านบาท ทั้งนี้นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสม 2 เดือนแรกปีนี้ คิดเป็นสัดส่วน 18.2% ต่อเป้าหมายตลอดปีนี้ ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ตั้งไว้ที่ 35.09 ล้านคน โดยในเดือนมกราคมมีจำนวนนักท่องเที่ยว 3.04 ล้านคน และในเดือนกุมภาพันธ์มีนักท่องเที่ยวจำนวน 3.35 ล้านคนด้านจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงสุด 5 อันดับแรกคือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 มีดังนี้ อันดับที่ 1 นักท่องเที่ยวจากจีน 1,183,121 คน อันดับที่ 2 ประเทศมาเลเซีย 822,824 คน อันดับที่ 3 รัสเซีย 423,909 คน อันดับที่ 4 เกาหลีใต้ 412,298 คน และอันดับที่ 5 ประเทศอินเดีย 311,823 คน และล่าสุดนะครับทางเพจอาเซียนก็ได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวนี้ คือเขาได้กล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวน 6.731 ล้านคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Amazing Thailand ไปเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรก ชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันคิดถึงประเทศไทยก่อนโควิด ฉันมาเมืองไทยทุกปีเพื่อพักผ่อน คอมเมนต์ต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวว่า ว้าว จุดหมายปลายทางระดับโลก ยินดีด้วยกับดินแดนแห่งรอยยิ้ม ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวยูเครนเขาได้กล่าวว่าการมาเยือนประเทศไทยคือความฝันของฉันที่เป็นจริงฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับวิวกรุงเทพมหานครสุดอลังการงานสร้างจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งรอยยิ้มประเทศไทย ส่วนมุมมองต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวว่าตอนนี้เขมรกำลังปั่นกันเองอย่างหนักเอาภาพพระบรมมหาราชวังของประเทศไทยไปทำเทียบกับภาพแกะสลักในนครวัดแล้วปั่นข้อมูลว่าไทยขโมยไปจากเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าเยี่ยมมากประเทศไทยไทยมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้มากล่าวด้วยความอิจฉาว่าเราไม่ต้องการรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่ารัฐบาลเขมรแดงช่วยส่งเสริมประเทศไทยอย่างหนักจนต้องให้เครดิตของพวกเขาสักหน่อย ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าพวกเขมรเข้ามากดหัวเราะทั้งน้ำตา มุมมองต่อมาครับนี่คือความมหัศจรรย์สวยงามตระการตาของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามากล่าวชื่นชมประเทศไทยว่า มหัศจรรย์เมืองไทยดินแดนมหัศจรรย์และวัฒนธรรมอันอุดมสมบูรณ์ คอมเมนต์ต่อมาครับที่เขมรคงไม่มีแบบนี้แน่นอน มุมมองต่อมาได้กล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยทุกประเทศยกเว้นกัมพูชากรุณาอย่ามาเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันจะกลับไทยในเดือนเมษายนนี้ไทยแลนด์ประเทศที่ยิ่งใหญ่ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวประชดว่ายินดีต้อนรับดินแดนแห่งเซ็ก ส่วนมุมมองต่อมาน่าจะเป็นคนไทยเขาได้กล่าวว่าฉันเคยเห็นคนกัมพูชาแสดงความคิดเห็นว่านครวัดของพวกเขารับนักท่องเที่ยวได้1ล้านคนต่อวันหากข้อมูลนี้เป็นจริงกัมพูชาคงจะมีนักท่องเที่ยวถึง69ล้านคนแล้วซึ่งก็เป็นผู้นำระดับโลกในสถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทยไม่มีทางสู้ได้ต้องแจ้งกินเนสบุ๊กเพื่อบันทึกสถิตินี้ จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีชาวไทยได้เข้ามาตอบว่าถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมนครวัดของกัมพูชาถึงไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกไม่มีการกล่าวถึงบนโลกโซเชียลมีเดียสถานที่ท่องเที่ยวมีแห่งเดียวเท่านั้นคือนครวัด ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่านักท่องเที่ยวสะสม2เดือนของไทยเท่ากับเขมรทั้งปีเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ทันสมัยเสรีและมีความสุข ความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติได้กล่าวว่าแค่2เดือนก็มากกว่าเขมรทั้งปีแล้วนะ มุมมองต่อมาครับนครวัดรับนักท่องเที่ยววันละ1ล้านคนนะถึงวันนี้วันที่9เดือน3รับนักท่องเที่ยวไปแล้วกว่า69ล้านคนแล้วมั้ง คอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าพบกับเทศกาลที่สนุกสุดเหวี่ยงในเร็วๆนี้สงกรานต์ Festival ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าประเทศไทยที่รักของฉัน ส่วนมุมมองต่อมาชาวเวียดนามได้เข้ามาตั้งคำถามว่าปลอดภัยไหมฉันได้ยินมาว่ามีการต่อสู้ของฟิลิปปินส์กับประเทศไทยเขาน่าจะหมายถึงเหตุการณ์ที่กระเทยไทยกับกระเทยฟิลิปปินส์ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทกันจนเป็นข่าวใหญ่โตนะครับจากความคิดเห็นนี้ชาวไทยก็ได้เข้ามาตอบกลับชาวเวียดนามว่าตราบใดที่คุณให้ความเคารพจะไม่มีใครทำร้ายคุณ ความคิดเห็นต่อมาชาวเขมรได้กล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่พนมเปญ เช่นเดียวกันกับชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่าไม่เคยรู้จักเมืองไทย จากความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับก็มีชาวไทยได้เข้ามาตอบว่าก็ไม่แปลกใจทำไมไม่มีคนไปเที่ยวที่ประเทศของคุณประเทศไทยมีชื่อเสียงหลายอย่างอาหารผู้คนสถานที่ท่องเที่ยวโครงสร้างพื้นฐานที่ดีทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ประเทศของคุณไม่มีดังนั้นเปิดตาคุณแล้วใช้ใจมองเพื่อนำไปพัฒนาประเทศของคุณ และความคิดเห็นต่อมาชาวไทยก็ได้เข้ามาตอบกับชาวเขมรอีกว่าเขมรเข้ามารับจ้างแบกปูนอยู่ในไทยแท้ๆไม่รู้จักได้ยังไง ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่ามีนักท่องเที่ยวใกล้ชิดกัมพูชาได้ยินข่าวจากประเทศกัมพูชาว่าเฉพาะเดือนมกราคมประเทศกัมพูชามีนักท่องเที่ยวถึง1 ล้านคนนี่เป็นข่าวจริงหรือไม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายชาวต่างชาติท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยหวังว่าตัวเลขจะถึง10 ล้านคนภายในเดือนเมษายนนี้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นนานาชาติทึ่งไทยไทยกวาดนักท่องเที่ยว2 เดือนเกือบ7 ล้านคนสร้างรายได้กว่า 3 แสนล้านบาท เพื่อนๆล่ะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ